ครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีวันนี้ผมเองก็ได้มาดูนะครับ ต้นกวักมรกตดำที่ผมได้เคยเอาใบเข้ามาปักชำเอาไว้นะครับ แต่ใช้เวลานานมากกว่าเขาจะโตออกมาได้ขนาดนี้นะครับ ใบแรกของเขานี่ก็คือรู้สึกว่าจะไม่แข็งแรงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเองก็มาดูดินและดินเขาแน่นมากเกินไป แล้วก็ต้นเริ่มโตแล้วตอนนี้ผมก็จะขยับขยายเขาออกหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาขยับขยายใส่กระถางเดิมนะครับ ของกวักมรกตต้นเก่าที่ผมเคยลงคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับ ตัวนี้ก็ดินตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันอยู่ในร่มนะครับ ดินก็อาจจะไม่ได้แห้งไม่ได้อะไรก็ปล่อยเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมเองก็จะได้ทำการย้ายนะครับ ย้ายนี่มาลงนี่ กระถางมันอาจจะดูใหญ่ไปนะครับ ต้นไม้อาจจะดูเล็กอาจจะไม่ค่อยสมดุลกัน แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาก็เอาลงไปได้เลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก่อนที่เราจะลงไปเราก็เอามะพร้าวสับนะครับรองพื้นไว้ก่อนเลยหนาๆนะครับ รองพื้นไว้เลยหนาๆเพื่อให้เขามีน้ำหนักเบาเหมือนที่ผมเคยพูดเอาไว้นะครับ ให้เขามีน้ำหนักเบา หลังจากนั้นเราก็เอาดินนะครับ ดินรองพื้นเกลี่ยไว้บางๆก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเอาต้นกวักของเราเอามาตั้งไว้นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องโรยหนามากนะครับ ดินเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ต้นกวักของเรามันเลยขึ้นมาสูงนะครับ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ถ้าสูงมากเกินไป จะทำให้ต้นเขาหักง่ายนะครับพอหลังจากเอาดินใส่พอประมาณแล้วนะครับ เราก็มาเอาต้นเขาออกจากกระถางกันนะครับ ก่อนจะออกเราก็บีบกระถางให้รอบตัวหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ดินแตกจากกัน แล้วก็จะเป็นการที่เอาออกจากกระถางง่ายมากเลยนะครับ บีบก่อนเพราะว่าดินก็เริ่มแน่นแล้วนะครับพอบีบเสร็จแล้วก็คว่ำกระถางเอาออกมาก่อนนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ดูแล้วก็น่าจะไม่โตง่ายนะครับ ดินแน่นปึ๊กเลยพอเสร็จแล้วก็ขยายดินออกหน่อยนะครับ ให้ดินเดิมเขาอยู่ด้วยนะครับ ขยายดินออกแล้วก็วางลงไปก่อนนะครับ วางลงไปจัดให้เขาอยู่ตรงกลางๆหน่อยนะครับ จัดพื้นที่เอาไว้ให้เขาอยู่ให้ดีก่อนพอได้พื้นที่ดีแล้วเราก็ดูก่อนนะครับว่า ดินที่เราใส่ลงไปนั้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ มาเอาดินตัวนี้ใส่เลยนะครับ ใส่แล้วก็ค่อยๆจัดเอานะครับ ค่อยๆจัดค่อยๆแคะค่อยๆเปลี่ยนเอานะครับ ค่อยๆขยับขยายฐานขึ้น พอเราขยับขยายฐานที่เราวางดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กิ่งเนี้ย มันก็กลายเป็นกิ่งที่เป็นภาระเข้าไปแล้วนะครับเขาจะต้องมาเลี้ยงอีก เราก็ไม่ต้องเอาไว้แล้วนะครับเพราะว่า ข้างใหม่เขาออก กิ่งใหม่เขาออกมาแข็งแรงสองใบแล้วเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัดทิ้งออกไปเลย ตอนนี้คือเขายังเล็กอยู่ผมไม่ต้องการจะใส่ดินเยอะนะครับ ก็ใส่ดินแค่พอประมาณนะครับก็กด พอประมาณนะครับแล้วเราก็เอา มะพร้าวสับนะครับโรยเลี้ยงเขาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เขา ดูดซับน้ำเอาไว้ ยิ่งเรามาย้ายเขาช่วงฤดูหน้าหนาวนี้ก็คือ น้ำมันก็จะ ระเหยเร็วนะครับ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ไม่เหมือนต้นใหญ่ที่เราเคยทำไปตอนแรกนะครับ สำหรับ ตัวนี้ก็ต้องดูแลหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็โรยน้ำพรมน้ำเอาไว้ก่อนนะครับ มะพร้าวสับบางคนเขาก็อาจจะเอาแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะครับ แต่สำหรับผมไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือเพียวๆเลยนะครับ ทำแบบเพียวๆเลย นะครับเนี่ยน้ำเริ่มไหลลงข้างล่างแล้วนะครับ ตอนนี้ถือว่าน้ำเพียงพอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ มารดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าให้มะพร้าวมัน เกิดความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา นะครับ สำหรับ วันนี้เองก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านก่อนนะครับที่ได้เข้ามารับชมกัน ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเอาความเจริญเติบโตของเขานะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมในตอนต่อไปอีกทีนะครับสำหรับวันนี้เองก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้ก่อนต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมกันถึงสาระมันอาจจะไม่มีมากนะครับแต่ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ เผื่อบางท่านที่เป็นมือใหม่ที่ได้เข้ามารับชมกันอยากจะปลูกหรืออยากจะเลี้ยงนะครับก็ลองทำดูแต่ว่าต้นกวักมรกตต้นดำใบนี้ผมเป็น คนที่เริ่ม ทดลองเอาใบมาปักนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยเลี้ยงมาก่อน พอเขาบอกว่าให้ลองเอาใบมาปักแล้วมันจะเกิดเป็นต้น ผมก็เลยลองเอามาทำแต่ตอนนี้เอามาทำแล้วก็แตกออกมา ชุดนี้เป็นใบที่4แล้วนะครับเพราะว่า2ใบแรกที่ออกมาผมได้ตัดทิ้งไปแล้วเมื่อตะกี้นี้ นะครับก็อาจจะเป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบต้นไม้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวความคืบหน้ายังไงจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ